ชูวับ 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 โว้วโววโววโวว ชูวับ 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 โว้วโววโววโว โวโว ใครเคยเพ้อรำพัน ฉันรักเธอ สุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่น เป็นรักลอง อีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมั่น ฉันนั้นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก เธอเป็นดั่งเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัย เรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักๆๆๆ โอ้เราสนุกสนานไปพร้อมกับความฝันที่เป็นความจริง เธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักๆๆๆ ชูวับ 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 โว้วโววโวโว ชูวับ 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 โว้วโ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 ว ฟังเพลงที่รักดัง ก้องห้องหัวใจ ให้ครึ้มนักไม่มีใครมาเทียบ เปรียบเสียงเสนาะ เกิดไพเราะ เฝ้าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้ หากขวัญใจ ให้ฉันเรียกเธอว่าที่รัก เธอนั้นเทพีสถิตอยู่ที่กลางดวงหทัย เรานั้นมีจิตใจเหมือนกันคือรักๆๆๆ โอ้เราสนุกสนาน ความจริง นั่นคือยอดหญิงที่ฉันจะรักๆๆๆ ชูวับ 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 โว้วโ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 ว ชูวับ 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 โว้วโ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 ว ชูวับ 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 โว้วโวโวโว ชูวับ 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 โว้วโวโวโว ชูวับ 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 โว้วโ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 ว ชูวับ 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 โว้วโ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 ว